จ้ะอันนี้ก็เป็นอาหารกลางวันของเราเนาะ อันนี้เขาเรียกว่า mix kebab kebab ก็มีเนี่ยเขาเรียก อันนี้เขาเรียก leech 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 อ่าอันนี้เป็นกระดูกค่ะ กระดูกซี่โครง อันนี้เนื้อ เนื้อไก่ อันนี้ก็เป็น กระบาบไก่เนี่ยสีนี้ไก่ สีนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อจ้ะ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายมีนู่นนี่นั่นเนาะหอม ย่างพริกย่าง อันนี้ก็เป็นกุ้ง อันนี้ mix kebab เนาะ อันนี้เขาจะกินกันกับกินคู่กับ เลื่อนมาทางนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าว อันนี้สารพัดหน้าเนาะ อันนี้ข้าวกับ dill ข้าวกับ ผักชีลาว ข้าวผักชีลาว อันนี้ก็ข้าวกับเม็ดอะไรก็ไม่รู้นะ เนี่ยเม็ดถั่ว อันนี้เป็นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของเม็ด อะไรอะเดี๋ยว เหมือนทับทิมเหมือนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นข้าวหมกเนาะ เรียกชื่อไม่ถูกข้าวเรียกว่าข้าวรวม ก็มีสลัดก็มีเฟตต้าชีสมั้ง อันนี้ก็เป็นละบัน ละบันเขาจะให้มาเป็นขวดใหญ่แบบนี้ แล้วก็จะให้เป็นแบบนี้ด้วย อันนี้เป็นโยเกิร์ต ไม่ใช่ละบัน
แล้วอันนี้ก็เป็น
อันนี้เป็นโยเกิร์ตจ้ะ
แกงถั่ว กินคู่กันกับขนมปังที่เขาเรียกขนมปังอบโอ่งเนาะ
จะประมาณนี้นะ
เนี่ย เป็นแบบนี้จ้ะ
โอเค อันนี้อาหารกลางวันของเราจ้ะ ชอบข้าวแบบไหนก็ตักเอาเนาะ เราก็จะแบบประมาณ mix mix เอาเนาะ อยากกินทุกอย่างเลยจ้ะ ค่ะ ประมาณนี้ก่อน ราดอเดสหน่อยเนาะ ไปจ้ะ ตัก นี่ของโปรด พริก ก็ กุ้ง อันนี้เป็นไก่ นี่นะ <laughs> เห็นพวกนี้ทีไรนะ ส้มตำเนี่ย ส้มตำต้องมา วันนี้ไม่มี ไม่มีส้มตำ จ้ะ วิถีแบบอาหรับเนาะ ก็ประมาณนี้จ้ะ ไปจ้ะ ค่ะ อาหารเที่ยงของเราวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ Thanks for watching ค่ะ เมียอาหรับกินแบบอาหรับทุกวันเลยจ้ะ เนี่ยค่ะ มือซะเลยอ่ะไป ไปแล้ว ไปแล้วจริงๆจ้ะ